การฉีดอินซูลินที่ถูกต้อง โดยอันดับแรกเราจะต้องเจาะ ดี ที เอ็กซ์ เพื่อดูน้ำตาลในเลือด อุปกรณ์การเจาะ ดี ที เอ็กซ์ นะคะ ก็จะมีเครื่องวัดน้ำตาล ปากกาเจาะเลือด เข็มเจาะเลือด จุกตรวจ สำลีชุบแอลกอฮอล์ และสำลีแห้ง วิธีการเจาะ ดี ที เอ็กซ์ นะคะ เราจะใส่จุกทดสอบกับเครื่องวัดน้ำตาลค่ะ ต่อไปก็จะใส่เข็มเจาะเลือดกับปากกาเจาะเลือดค่ะ อาจจะปรับระดับความลึกในการเจาะเลือด ใช้สำลีแพดหรือสำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดบริเวณที่ปลายนิ้ว และทำการเจาะเลือดได้เลยค่ะ เมื่อทำการเจาะเลือดเสร็จแล้วจะใช้สำลีเช็ดเลือดหยดแรกทิ้ง และบีบเลือดหยดที่สองให้เป็นวงกลม จากนั้นนำจุกตรวจทำมุมเอียง สี่สิบห้า องศาเพื่อสัมผัสกับหยดเลือด รอประมาณ ห้าถึงหก วิ ผลการทดสอบจะปรากฏบนหน้าจอ ต่อไปจะเป็นการฉีดยาอินซูลินค่ะ อุปกรณ์จะมี สาม ส่วนหลักได้แก่ปากกาฉีดอินซูลิน หัวเข็ม ยาอินซูลิน และนี่คือส่วนประกอบที่ประกอบเสร็จแล้วค่ะ โดยตำแหน่งที่จะฉีดอินซูลิน จะฉีดได้บริเวณต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง และสะโพกค่ะ ซึ่งบริเวณที่เหมาะสมที่สุดคือบริเวณหน้าท้อง เนื่องจากไขมันกระจายตัวสม่ำเสมอค่ะ ควรฉีดห่างสะดือประมาณ สอง นิ้ว และห่างจากจุดเดิมประมาณ สอง นิ้วไปเรื่อยๆค่ะ การฉีดอินซูลินจะหมุนจำนวนอินซูลินตามที่แพทย์สั่ง จากนั้นใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์หรือสำลีแพดทำความสะอาดบริเวณที่ฉีดค่ะ ใช้มือข้างใดข้างหนึ่งจับบริเวณที่จะฉีดยกให้สูง แทงเข็มอินซูลินลงไปตรงๆ ให้ตั้งฉากกับผิวหนังจนเข็มมิด จากนั้นกดปากกาจนตัวเลขลดลงมาจำนวนอินซูลินเป็นศูนย์